อ๋อเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทุกคนล้วน ตายหมด <laughs> ความตายก็ไม่มี นิมิตหมายเลยนี่เนาะครูประหยัด68 ปีแล้วโอ้ <laughs> อันนี้ต้องไปทบทวนแล้วเนาะ เดี๋ยว อาจจะ อมบ๊วยเค็มสักเม็ด <laughs> นี่นะ โอ้นี่ ที่ก็ผ่านมานี่68 ปีกับอีก2 วันนะ เร็วแล้วก็เนาะ มันเวลาเนี่ยผ่านไปเร็วเร็วทีเดียว เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวคืนเดี๋ยวก็จะหมดเวลาของชีวิตแล้วเนาะ เพราะนั้นรีบลุยสร้างบารมีกันให้ดีเนาะ ให้สะบั้นหันแหลกกันทีเดียวแหละ เอ๊ะแต่ชีวิตอมตะก็มีเหมือนกันนะ ตอนแรกนี่ก็เป็นเพียง ความ อะไรล่ะความฝันใฝ่ฝัน ว่าจะมีชีวิตอมตะ ยิ่ง อายุมากยิ่ง งามเหมือนเพชรเหมือนพลอยอย่างนี้นะ ยิ่งสดใสยิ่งโอ้ดีจังเนอะ แต่เราอย่าไปรู้เรื่องเลย